อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ถึงหน้าร้อนเทศกาลร้อนๆแบบนี้ต้องเจอข้าวแช่ ข้าวแช่นาราในวันนี้โอ้โหเขาอยู่กับเรามา ยี่สิบ ปี แล้วเครื่องเคียงต้องคัดวัตถุดิบจากทั่วประเทศที่ดีที่สุด เรามาคุยกับสองท่านที่สำคัญด้วยกัน ท่านแรกค่ะ คุณนราวดีนะคะศรีกาญจนา ประธานกลุ่มเจ้าหน้าที่บริหารนารากรุ๊ปและผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์นารายุกิจ๋าสวัสดีจ้า และท่านที่สองนี่ brand manager คุณพิมพยับศรีกาญจนาน้องพิมพ์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องพิมพ์ พอนึกถึงช่วงหน้าร้อนปั๊บขาดเขาไม่ได้เลย นั่นคือเซ็ตข้าวแช่มีทั้ง limited แล้วก็มาทานที่ร้าน dine in ฟังจากน้องพิมพ์เล่าสิจ๊ะ
นาราเนี่ยนอกจากเป็นร้านอาหารไทยแล้วเรายังรู้สึกว่าเราอยากเผยแพร่วัฒนธรรมการทานของไทยหรือวัฒนธรรมที่สวยงามของไทยเนี่ยผ่านอาหาร ซึ่งข้าวแช่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาหารจานนั้นที่เรารู้สึกว่าถ่ายทอดความเป็นไทยได้อย่างดีเยี่ยม
ในหนึ่งเซตของเขาเนี่ยนะสิบอย่าง
เราเริ่มที่ลูกกะปิคลองโคนสมุทรสงครามนะคะปลายี่สนผัดหวานโบราณมาจากระนองกระชายโป๊ะจากราชบุรี
ค่ะ อืม อืม ไชโป๊ต้องราชบุรีใช
ไข่เค็มต้องมาจากไหนคะ
่
ไข่เค็มใช้ถูกต้องค่ะพี่พริกแห้งสอดไส้ของเรามาจากบางช้าง
ชัยยา ค่ะ และสอดไส้ด้วยปลาช่อน
ปลาช่อนแห้งจากสิงห์บุรีนะคะ
ค่ะ
ที่เราสอดไส้ในหอมแดงทอดด้วยค่ะ
ค่ะ
และก็หมูหวานฝอย กุ้งหวานชัยยา และก็พริกหยวกยัดไส้หมูกับกุ้งของทางนาราค่ะ
ขอบอกเลยว่าตัวพริกหยวกทำยากมาก
สามารถสั่งข้าวแช่เป็น Delivery กลับบ้านได้ค่ะ
มารับประทานข้าวแช่ จะได้ตัวลาบทอดนะคะ เป็น complimentary
จะต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับของรายการ
อืม อร่อยเลิศกับคุณหรีด
อร่อยเลิศถูกต้องค่ะ
limited อันนี้ไม่สั่งไม่ได้ยูกิขา
กล่อง Limited Gift Box ของเรานะคะ
ค่ะ
เราได้ทาบทามจิตรกรฝาผนังคุณสกลมาลีมาออกแบบให้เราน่าสะสมมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ ทรงคุณค่า
ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่จะทานข้าวแช่เป็นไหม
เนื่องจากว่าเราใช้พรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านที่เหมือนเป็นสอง
ค่ะ
generation ตัวคุณแหม่มเองก็เป็นตัวแทนผู้หญิงแบบนารา ส่วนคุณต่อเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนหนุ่มสาววัยนี้นะคะ
ค่ะ ขายกี่เดือน
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
น้องพิมพ์บอกมีจำกัด
ค่ะ มีแค่จำนวน ห้าร้อย กล่องเท่านั้นค่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่เราขาดเขาไม่ได้
ยำส้มโอของเรานะคะ ใช้ส้มโอขาวน้ำผึ้งหวานฉ่ำกรอบ และข้างบนเนี่ยเราได้ใช้กุ้งฝอยมาทำเป็นแพรเพราะจะมี
อืม
texture หวานฉ่ำของส้มโอ แล้วก็ความกรอบหวานของกุ้งด้วยค่ะ
ที่นี่ของหวานเลิศมากช่วงเทศกาลนี้ต้องทานอะไรจ๊ะ
กรนิต้ามะยงชิดพริกเกลือค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากสดชื่นมากเลยค่ะ
มะยงชิดปั่นอีก
เนื่องจากว่าช่วงนี้มะยงชิดเนี่ยกำลังเป็นช่วงที่อร่อยที่สุดเลย เราก็เลยมีเมนูมะยงชิดออกมาหลากหลายให้เลือกค่ะ
ค่ะ หรีดต้องขอเชิญชวนเลยนะคะ NARA Thai Cuisine นะคะหรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศทุกสาขาค่ะ
เชิญมาได้ที่ร้าน NARA Thai Cuisine EmQuartier ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทร้านอยู่ภายในศูนย์การค้า EmQuartier โซนฮิลิกซ์ชั้น เจ็ด และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน NARA Thai Cuisine คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ